พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย เป็นดวงใจของแผ่นดิน ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย ศูนย์รวมใจแผ่นดิน
เอามาให้ครูด้วยสมุดสีฟ้า ครูรอจนครูจะเป็นสีขาวแล้ว ได้อยู่คนเดียวแหละ ลูกใครหัวหน้า
ยกแล้ว ครูบุ๋มทำอยู่เด็กเก็บขยะ
เก็บสิคะเก็บแล้วเธอเอาไม้กวาดมากวาด
เก็บขยะ
โอ้ยมันเดินฝัน ฝัน
ฝัน
คุยและไอ้กายนี่มันช่างคุย ไม่ต้องไป รู้นะว่าอยู่ที่ครูไม่ยอมไปเอา ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาออกนิสัยเธอนี่มันเออ เขาถ่ายวิดีโออยู่เปล่าเนี่ยเดี๋ยวเกิด ลงไปนะ
กูออกช่องเจ็ดด้วย ที่ตัวให้ยังของคน โอ้ยไปดิ นัทน้องก๊อฟ น้องเพ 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 มาคุยไปเลย ขยับด้วยมาขยับ
ยกอย่างเงี้ยไม่เกินสองวันสองอาทิตย์อะขึ้นเพราะน้ำมันแฉะมันนั่นบ่มตัว เห็นมันลดแล้วมันแฉะ คือปล่อยมันลดที่มันแฉะนี่แหละ ไม่รู้
ตอนถ่ายวิดีโอช่องเจ็ดอยู่นะ วิดีโอช่องเจ็ด เห็นน้องมาร์คด้วย ไม่ไปโดนเราได้ออกเว้ย อ่าสันบังหน้าพี่โดนทำไมอ่ะ อ่า ทำไมมันเอาเล็กอุ้ยพี่โดนเห็นชัดเลยนะแน่แน่นะ
อุ้ย
แน่แน่แน่ ลูกค้าเธอไปทางนี้อะค่ะอย่าเห็นพี่โดนนะเนี่ยแน่แน่แน่
เอ้ย ดูว่าง
ดูดิ เท่อะ ลองมือบังได้เห็นเลยอะ
อ่า
ให้ใหญ่กว่านี้เลยค่ะ ได้เห็นชัดๆค่ะ โอ้ย เห็นพี่ต้าคนเดียว น้องเดินเข้ามาทางนี้ดิ
ขอดู ขอดูหน่อยครับ
อ่ะ ดูไม่เห็นแล้วเอามามา
เห็นแล้วเห็นแล้วครับ เห็นแล้ว
ฮะเลื่อนขึ้นมาให้เห็นชัดๆสิคะ อุ้ย เห็นแล้ว เห็นพี่ตาค่ะเห็นพี่ตาด้วย แอนพี่ปานด้วย หน้ามือมาบังดิเห็นเลย
ไหนไหน
ให้พี่ปานเลยอะดูดิ
หกสิบห้าปีทำเพื่อราชถวยไทยทั้งชาติสมควรภาคภูมิมีพระมหากษัตริย์เฝ้าคอยห่วงใยทุ่มเทพระวรกายเพื่อเรา คนคิดแนวทางพระราชดำริตลอดการครองราชอันยืนยาวในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าวล้นเกล้าชาวไทยมีพระองค์ท่านพระองค์ทรงเสียสละเพียงไหนมีใครเห็นใจสงสาร ก็ใครหนอใครค่ำเช้าเฝ้าทรงงานเป็นผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ ผู้ปิดทองหลังพระ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย เป็นดวงใจของแผ่นดิน ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย ศูนย์รวมใจแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย เป็นดวงใจของแผ่นดิน ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย ศูนย์รวมใจแผ่นดิน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย เป็นดวงใจของแผ่นดิน ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย ศูนย์รวมพลังแห่งแผ่นดิน